พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระราชปรารภว่า การเรียนรู้ในเรื่องราวและวิชาการสาขาต่างๆ โดยกว้างขวาง เป็นเหตุให้เกิดความรู้ ความคิด และความฉลาด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดสำหรับชีวิต ช่วยให้บุคคลสามารถสร้างประโยชน์สุข สร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเอง ทั้งแก่สังคม และบ้านเมือง อันเป็นที่พึ่งอาศัยได้ ทุกคนจึงควรมีโอกาสที่จะศึกษาหาความรู้ได้ตามความประสงค์ และกำลังความสามารถโดยทั่วกัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริศราบุญโท ชื่อเล่นชื่ออลิส เรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 3 โรงเรียนพิไกรวิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชดาพรปินเดช ชื่อเล่นชื่อแพร เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 3 โรงเรียนพิไกรวิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปรารถนาวิเศษศรี ชื่อเล่นชื่อคณะ เรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 3 โรงเรียนพิกายวิทยาค่ะ จากการเรียนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาดูนะคะ คุณครูที่ปรึกษากิจกรรมได้แจ้งเรื่องการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ จากหนังสือสารานุกรมไทยค่ะ ซึ่งเป็นการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนกองทุนการศึกษา หนูจึงมีความสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ และหนูก็ได้ชักชวนเพื่อนๆมาทำโครงงานนี้ด้วยกันค่ะ
จากการชักชวนของเพื่อนในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพวกเราได้ร่วมกันศึกษาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 12 19 และ 23 ค่ะ โดยพวกเราได้แบ่งการศึกษากันคนละเล่ม เพื่อเสนอสิ่งที่ตนเองสนใจค่ะ ในตอนแรกนะคะ หนูสนใจในหลาย ๆ เรื่องในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่พวกเรานะคะก็ได้คุยกันจนได้ข้อคิดเห็นที่ตรงกันค่ะ
จากการที่หนูเคยเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 คุณครูจึงชักชวนให้หนูเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ จากสารานุกรมไทย ซึ่งส่วนตัวหนูเองก็มีความสนใจในด้านของวิทยาศาสตร์ ชอบเรียนรู้และหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ จึงตัดสินใจมาเป็นสมาชิกในโครงงานนี้ค่ะ
จากการศึกษาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ 19 เรื่องการถนอมผลิตผลทางการเกษตร พวกเรามีความสนใจในเรื่องเครื่องที่ใช้ในการอบแห้งค่ะ เนื่องจากพวกเราได้ลงพื้นที่สำรวจตลาดบริเวณตำบลคลองพิไกรและพบว่ามีผลผลิตทางการเกษตร เช่น กล้วย พืชสมุนไพรในท้องถิ่น และเนื้อสัตว์เป็นต้นค่ะ จากสภาพอากาศที่ร้อนและมีแสงแดดจ้าตลอดทั้งวันนะคะ จึงส่งผลดีต่อการทำโครงงานการถนอมอาหารด้วยวิธีการตากแห้งค่ะ การถนอมอาหารนะคะ เป็นการยืดอายุให้กับผลผลิตทางการเกษตร ให้เก็บไว้รับประทานได้นาน และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ พวกเราจึงคิดออกแบบเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมา เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของเครื่อง การทำงาน และสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรด้วยค่ะ
จากการที่พวกเราได้ร่วมกันออกแบบตัวโครงสร้างแล้ว จึงนำการออกแบบนี้ไปปรึกษาคุณครูชลินกระจ่างถิ่น ที่เป็นครูช่างของโรงเรียน เพื่อขอคำแนะนำในการประดิษฐ์ และช่วยดำเนินการสร้างร่วมกับพวกเรา เมื่อประกอบตัวโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงนำไปทดลองตากกล้วย ซึ่งใช้เวลารวม 5 วัน จึงจะแห้งและสามารถนำไปรับประทานได้ จากข้อมูลที่สืบค้นจากสารานุกรมไทย เรื่องการถนอมผลิตผลทางการเกษตร โดยใช้เครื่องอบลมร้อน พวกเราจึงออกแบบเพิ่มเติมโดยการติดตั้งระบบทำความร้อนและระบายความชื้นภายในเครื่องถนอมอาหาร ในส่วนของเครื่องทำความร้อนและระบายความชื้น จะต้องใช้ระบบไฟฟ้า เราจึงใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้า สำหรับตัวควบคุมระบบทำความร้อนและระบายความชื้น จะต้องใช้โปรแกรมในการควบคุม เราจึงไปขอคำแนะนำจากคุณครูยุทธนาบาอิน เรื่องของการเขียนโปรแกรม เมื่อติดตั้งระบบควบคุมอุณหภูมิ และความชื้นภายในเครื่องแล้ว จึงนำไปทดลองตากกล้วย ซึ่งใช้เวลารวม 3 วัน จึงแห้งและสามารถนำมารับประทานได้
การกำหนดตัวแปรในการศึกษา ตัวแปรต้น เครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวแปรตามประสิทธิภาพของเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ ตัวแปรควบคุม วันเวลาในการทดลอง และขนาดชนิดของผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ในส่วนประกอบของตัวเครื่องนะคะ เราจะใช้เป็นโครงสร้างเหล็กและอะคริลิกค่ะ อะคริลิกนะคะ เราจะใช้แทนกระจกค่ะ เนื่องจากมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับกระจก แต่น้ำหนักเบากว่าค่ะ เราจะประกอบไปด้วยพัดลม 2 ตัวค่ะ พัดลมตัวแรกนะคะ ใช้สำหรับระบายความชื้นค่ะ และพัดลมตัวที่2นะคะทำงานร่วมกับขดลวดทำความร้อนเพื่อสร้างความร้อนภายในตัวเครื่องค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความร้อนและความชื้นภายในตัวเครื่องค่ะ และจะมีล้อแบบที่สามารถล็อกได้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเครื่องเคลื่อนย้ายไปไหนได้ค่ะ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ที่รับพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะทำเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของตู้ควบคุมนะคะ เราจะประกอบไปด้วย solar charger ค่ะ ที่รับพลังงานมาจากแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ และส่งพลังงานไปยังแบตเตอรี่ และแบตเตอรี่นะคะ จะส่งพลังงานไปยังตู้ควบคุมค่ะ โดยภายในตู้ควบคุมนะคะ จะประกอบไปด้วย Arduino Uno R3 และรีเลย์2โวลต์ค่ะ และภายในตู้นะคะ ก็จะมีหน้าจอแสดงผลหรือหน้าจอ LCD ค่ะ ที่เอาไว้แสดงผลหน้าจอของอุณหภูมิและความชื้นภายในตัวเครื่องค่ะ การหาประสิทธิภาพของเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเราจะศึกษาจากการนำผลผลิตทางการเกษตร เช่น กล้วย เนื้อสัตว์ และพืชสมุนไพรนำมาทดลองตากในเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพกับการตากแบบธรรมชาติ หรือตากนอกเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ โดยเราจะกำหนดวันเวลารวมไปถึงขนาดชิ้นและชนิดของผลผลิตทางการเกษตรที่เท่ากันค่ะ เพื่อหาค่าเฉลี่ยของผลการทดลองค่ะ โดยเราจะได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะ
จากการทำโครงงานนี้นะคะทำให้หนูได้รับความรู้ในเรื่องกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือสารานุกรมไทย มาสร้างเครื่องถนอมอาหารพลังงานแสงอาทิตย์ และสามารถต่อยอดให้กับตนเองได้ด้วยค่ะ
หนังสือสารานุกรมไทยเป็นหนังสือที่จุดประกายความคิด และเพิ่มทักษะความรู้ในด้านต่างๆ นอกจากที่หนูจะได้ความรู้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วนะคะ การอ่านสารานุกรมไทยยังเป็นการเพิ่มความรู้ในแขนงต่างๆ ที่น่าสนใจค่ะ และสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ
การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ หนูได้รับประสบการณ์ที่ดี ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ ครู ได้ร่วมคิด แก้ปัญหาเมื่อเจออุปสรรค และพัฒนาต่อยอดในด้านธุรกิจ สร้างรายได้ระหว่างเรียน อยากเชิญชวนน้องๆที่สนใจในการทำโครงงาน มาร่วมคิด ร่วมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การทำโครงงานไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ